ต่อไปเป็นการบรรยายการนิเทศการศึกษาครับ การนิเทศหรือ supervision เป็นการให้ความช่วยเหลือแนะนำและการปรับปรุงนะครับถึงเรียกว่าการนิเทศเป็นการช่วยเหลือแนะนำและการปรับปรุง สำหรับในการบรรยายก็เรื่องการนิเทศเน้นเรื่องของการศึกษานั่นเองครับ การนิเทศการศึกษา มันเป็นกระบวนการในการพัฒนาครู เพื่อให้ครูปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนบรรลุจุดมุ่งหมายที่วางไว้นี่เขาเรียกว่าการนิเทศการศึกษาฉะนั้นมันมุ่งเน้นไปที่ตัวครูในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้เรื่องของการจัดการศึกษานั่นเองเขาจึงต้องมีการนิเทศการศึกษาครับ การนิเทศการศึกษาแนวใหม่เนี่ย เขาเน้นที่การดำเนินการใดๆนะครับที่ทำให้ครูมีความพึงพอใจนะเกิดคุณภาพนะเกิดความพึงพอใจและมีกำลังใจที่จะพัฒนาการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาการดำเนินการดำเนินงาน ใดๆของโรงเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานของโรงเรียนและบุคลากรให้สูงขึ้น พร้อมทั้งรักษาไว้จนส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของผู้รับประโยชน์จากโรงเรียนทุกฝ่ายอีกทั้งผ่านการเมินทั้งภายในและภายนอกก็เชื่อมโยงจาก หัวข้อที่แล้วเรื่องของการประกันคุณภาพนะครับก็เห็นว่าการนิเทศนั้นก็มุ่งเน้นที่ทำให้โรงเรียนนั้นมีคุณภาพคือเกิดความพึงพอใจรู้กันทุกฝ่ายรวมทั้งโรงเรียนนั้นรับการประเมิน นะครับประเมินทั้งภายในและภายนอกผ่านการประเมินนั่นเอง ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของ ความจำเป็นในการที่ต้องมีนิเทศการศึกษา สถานการณ์ของโรคนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว มันมีผลกระทบต่อคุณภาพของคน ฉะนั้นความรู้ต่างๆก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปด้วยรวมทั้งความคิดการจัดการเรียนรู้รุ่นใหม่ครูต้องมีการ เรียนรู้ต้องมีการนำความรู้ทันสมัยนั้นมาใช้ในระบบการศึกษา อาจจะต้องแก้ไขปัญหาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยการชี้แนะจากผู้ชำนาญการโดยเฉพาะ อาจจะเป็นการช่วยเหลือครูในการเตรียมการจัดกิจกรรม บางครั้งครูได้รับการฝึกฝนมาแล้วครูอาจจะต้องปรับปรุงฝึกฝนตนเองอยู่เสมอในขณะที่ทำงานในสถานการณ์จริงนั่นครูต้องรับการพัฒนา เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ ควบคุมดูแลด้วยระบบการนิเทศนี่คือความจำเป็นของการนิเทศ นะสถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงไป องค์ความรู้ในสาขาวิชาการต่างๆมีการเรียนรู้ที่ทันสมัยมากขึ้นช่วยกันแก้ไขในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ช่วยพัฒนาครูในการเตรียมการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ เป็นไปตามมาตรฐานในเรื่องของการศึกษาของชาติโดยที่ ใช้ระบบการนิเทศมาพัฒนาปรับปรุงระบบการศึกษานั่นเอง ความมุ่งหมายของการนิเทศเนี่ย เขาเน้นไปที่พัฒนาคน พัฒนางานคำว่าคนก็คือครู งานก็คือการจัดการเรียนรู้ สร้างประสานสัมพันธ์ก็คือสร้างความสัมพันธ์ในการที่จะช่วยชี้แนะแนะนำ สร้างขวัญและกำลังใจ ในการพัฒนาคนนั้นก็คือต้องการทำงานร่วมกันระหว่างครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น ก็มีการชี้แนะแนวทางนะต้องการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้เปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้นนะเน้นวิธีพฤติกรรมนะครับ ทีนี้ในเรื่องของพัฒนางานเนี่ยเป้าหมายสูงสุดคือ อยู่ที่ผู้เรียน การจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา การนิเทศจึงเพื่อให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ดีขึ้นนะไปเพิ่มเติมพัฒนาจุด ที่ควรจะพัฒนาปรับปรุงเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอน สร้างประสานสัมพันธ์ ก็คือประสานสัมพันธ์ระหว่างผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศโดยการทำงานร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การถูกบังคับ และคอยตรวจสอบหรือคอยจับผิด ฉะนั้นการนิเทศต้องเน้นเรื่องของกัลยาณมิตร การสร้างขวัญและกำลังใจ สร้างกำลังใจให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานี่คือความมุ่งหมายของการนิเทศครับ หน้าที่ของศึกษานิเทศเนี่ย นี่คือตัวคนนะผู้นิเทศนะครับไม่ใช่ผู้ถูกตรวจสอบไม่ใช่ผู้ถูกนิเทศ เป็นหน้าที่ของศึกษานิเทศ หน้าที่ของศึกษานิเทศเนี่ยต้องสอนชี้แนะแนะนำในสิ่งที่ดี บริการ ให้แก่นักเรียนโดยตรง อำนวยการ นิเทศ บริหารงานทั่วไปนี่คือหน้าที่หัวใจสำคัญของศึกษานิเทศ ประเภทของการนิเทศเนี่ยเขาจะนิเทศเพื่อการแก้ไข หรือนิเทศเพื่อการป้องกัน นิเทศเพื่อก่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นนิเทศเพื่อการสร้างสรรค์ก็แล้วแต่ว่าเรานิเทศอย่างไรนะนิเทศเพื่อการแก้ไขคือเป็นการนิเทศที่เกิดจากการพบข้อผิดพลาดและบกพร่องในการบริหารในการเรียนการสอนก็หาทางช่วยแก้ไข ชี้แนะ นิเทศเพื่อป้องกันก็คือเป็นการนิเทศที่พยายามหาวิธีการต่างๆมาจัดดำเนินการเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนี่ปัญหาไม่เกิดแต่ถ้าปัญหาเกิดขึ้นแล้วต้องนิเทศแก้ไข นิเทศเพื่อก่อ เป็นการนิเทศที่เกิดจากความพยายามที่จะกระทำไปในทางที่เหมาะสมเพื่อความเจริญเติบโตในอนาคต เช่นช่วยให้กำลังใจช่วยการกระตุ้นให้ครูทำงานด้วยความกระฉับกระเฉง นิเทศเพื่อการสร้างสรรค์เป็นการนิเทศที่ พยายามจะคิดสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในโรงเรียนหรือในห้องเรียนนั่นเองนี่คือประเภทของการนิเทศ ทีนี้กระบวนการนิเทศเนี่ยก็คือวิธีการนิเทศเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นได้อย่างไรก็คือเรื่องของการวางแผน วางแผนเสร็จก็จัดโครงการ แล้วก็มีการลงมือปฏิบัติ แล้วก็ควบคุมท้ายสุดก็คือการประเมิน นั่นคือกระบวนการบริหารจัดการธรรมดานะมีการวางแผนคิดวัตถุประสงค์ เขียนตารางงานวิธีการในการทำงานนี่วางแผนบน paper บนกระดาษก่อนเสร็จแล้วก็จัดโครงการสร้างมาตรฐานหาทรัพยากรต่างๆค่าใช้จ่าย มีการมอบหมายงานมอบอำนาจหน้าที่แล้วก็ประสานไปยังโรงเรียนหรือสถานศึกษาที่เราจะไปนิเทศ แล้วก็ปฏิบัติก็มีการสื่อสารตัดสินใจอำนวยความสะดวกสาธิตจูงใจให้คำแนะนำให้กำลังใจแต่แล้วก็เป็นการควบคุมคือสั่งการให้รางวัลหรือลงโทษมีการประเมินติดตามมีการวัดประเมินผลนั้นก็ไม่เป็นกระบวนการบริหารธรรมดานั่นเองครับ สำหรับการนิเทศการศึกษาเนี่ย มันจะมีการนิเทศของการใช้หลักสูตร กับการนิเทศการสอน นักศึกษาก็ลองดูนะครับ ในการนิเทศเนี่ย มันก็จะมีภาพแสดงเป็นการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน อาจจะต้องเยี่ยมชั้นเรียน การเยี่ยมชั้นเรียนไหมครับ เราก็เข้าไปดูในห้องเรียนว่าบรรยากาศแวดล้อมของการเรียนเป็นยังไงบรรยากาศการเรียนรู้เป็นยังไง นักเรียนสนใจไหม ตัวครูอยู่ตรงไหน สังเกตพฤติกรรมของครูนะ ดูที่ชั้นเรียนดูพฤติกรรมของครู พฤติกรรมของนักเรียน และก็ตรวจสอบแผนการสอนว่าได้มีการสอนตามแผนการสอนที่ได้จัดวางไว้ไหมอันนี้คือการดูด้วยสายตาโดยการ observe ในการสังเกตไม่ว่าสังเกตตัวครู ตัวนักเรียน ดูสิ่งแวดล้อมภายในห้องแล้วก็ดูที่แผนการสอนว่า เป็นไปในทิศทางเดียวกับที่กำหนดไว้หรือไม่ ทีนี้ผู้นิเทศเนี่ย ก็ต้องรับฟังข้อมูลจากบุคคลอื่นๆนะครับ ฟังข้อมูลด้วยดูด้วยสายตาแล้วเมื่อสักครู่นี้ดูด้วยสายตาก็รับข้อมูลอาจจะเป็น paper จากบุคคลอื่นที่มาเล่าให้ฟังหรือไปแอบสอบถามโดยใช้กระบวนการ สัมภาษณ์ก็แล้วแต่สังเกตจากผลการปฏิบัติงานของครูตลอดจนกิจกรรมต่างๆก็ดูจากผลการปฏิบัติออกมา response จากผู้เรียนจากชุมชน จากผู้ปกครอง จากผู้ที่อยู่ใกล้ๆก็เอาข้อมูลจาก เหล่านี้มาประมวลผลในการจะตัดสินคุณค่าเรื่องของการประเมินเรื่องของการนิเทศนั่นเอง เป็นการนิเทศการสอนนะ การนิเทศการสอนเนี่ยมันเป็นกระบวนการของผู้นิเทศ ที่มุ่งให้คำแนะนำและช่วยเหลือครูผู้สอนในการปรับปรุงและพัฒนากระบวนการเรียนการสอนอันจะก่อให้เกิดผลดีต่อการเรียนรู้และพัฒนาการของผู้เรียนนะครับงั้นการนิเทศนั้นมุ่งเน้นที่คำให้คำช่วยเหลือแนะนำครูผู้สอนเพื่อที่จะมุ่งเน้น ในการพัฒนาการเรียนรู้พัฒนาการเรียนการสอนของครูนั่นเอง ประโยชน์ของการนิเทศการสอน ช่วยพัฒนาคุณภาพของครู ช่วยพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ช่วยพัฒนางานด้านวิชาการภายในสถานศึกษาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ช่วยสร้างขวัญกำลังใจและความมั่นใจให้กับครู ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของบุคลากรในองค์กร การนิเทศก่อนสอนนะมีก่อนสอนนะครับ ก่อนสอนก็จะเป็นการนิเทศการเตรียมการสอนทางวิชาทฤษฎีว่าโดยทฤษฎี ประการที่1ต้องมีการวิเคราะห์หัวข้อเรื่องพูดถึงทฤษฎีวิเคราะห์หัวข้อเรื่องก่อน ว่าหัวข้อเรื่องนั้น มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างก็คือการเขียนวัตถุประสงค์ในเชิงพฤติกรรมมีวัตถุประสงค์อะไรบ้าง มีการสร้างใบเนื้อหาหรือใบงานอะไรบ้าง การสร้างแบบฝึกหัดและแบบทดสอบ การออกแบบสื่อการสอน การเลือกวิธีการสอน การวางแผนการสอนในเชิงทฤษฎี การนิเทศในการสอนในเชิงวิชาปฏิบัติ เริ่มจากการวิเคราะห์งาน การเขียนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรม การสร้างใบเนื้อหา การสร้างแบบฝึกหัดและแบบสอบถาม การออกแบบสื่อ การสอน การสร้างใบลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงาน การสร้างใบสั่งงาน การสร้างใบประเมินผลการปฏิบัติงาน การเลือกวิธีการสอนและ การวางแผนการสอนปฏิบัติมันก็คล้ายๆกันนะแต่จะมีหัวข้อลักษณะอย่างนี้ที่ทำให้ผู้นิเทศนั้นต้องไปดูสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อทำการประเมินหรือทำการนิเทศให้คำแนะนำช่วยเหลือครูผู้สอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ การนิเทศขณะสอน การนิเทศขณะสอนนั้นผู้นิเทศต้องสังเกตการสอนตามเวลาที่นัดหมายครูผู้สอนมาตรงเวลาไหมก็ต้องสังเกต ผู้นิเทศจะสังเกตพฤติกรรมการสอนดังนี้ ดูว่ามีเทคนิควิธีการสอนอย่างไรการใช้สื่อการสอนนั้นเหมาะสมหรือไม่ พฤติกรรมของผู้สอนขณะสอนเป็นอย่างไร กระบวนการเรียนรู้และกระบวนการสอนมีลักษณะอย่างไรสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยให้ผู้นิเทศนั้นสามารถที่จะ ประเมินหรือนิเทศได้นะครับ การนิเทศหลังการสอนหมายความว่าสอนเสร็จแล้วนะครับจะทำอย่างไร อาจจะต้องยกย่องชมเชยในพฤติกรรมการสอนที่ดีก่อนที่จะเสนอแนะพฤติกรรมที่ควรปรับปรุงนั่นหมายความว่าผู้นิเทศเนี่ยต้อง ชื่นชมในความรู้ความสามารถการเสนอแนะการจัดกิจกรรมของครูก่อนที่จะ ตำหนิหรือตรงไหนที่จะแนะนำเนี่ยต้องยกย่องชมเชยก่อน แล้วก็ เปิดโอกาสให้ผู้ที่สอนแสดงความคิดเห็นว่าสิ่งที่ ผู้นิเทศเห็นเนี่ย กับสิ่งปฏิบัติเนี่ยมันตรงกันไหม ควรให้กำลังใจในการทำงานการสอนและการปรับปรุงแก้ไขแผนการสอนให้ดีขึ้นให้กำลังใจว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยครูท่านนี้อาจจะต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างพัฒนาอย่างไรจะดีขึ้นอย่างไรหรือให้ความช่วยเหลืออะไรได้บ้าง แล้วก็นัดหมายกิจกรรมอื่นหรือการนิเทศครั้งต่อไปก็อาจจะกำหนดว่าครั้งต่อไปนั้น ก็จะมานิเทศอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่อันนี้คือเป็นการนิเทศ การสอนหลังการสอนนะครับ ฉะนั้นสรุปก็คือการนิเทศนั้น ไม่ว่าจะเป็นการนิเทศการใช้หลักสูตรนิเทศการสอน เป็นส่วนที่สำคัญของการบริหารหลักสูตรซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารงานวิชาการของเรียนใช้สำหรับการปรับปรุงการเรียนการสอนในโรงเรียนให้ดีขึ้นความสำเร็จจะมีมากน้อยเพียงใดนั้นย่อมขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์และความสามารถของผู้บริหารที่จะวางมาตรการและเลือกใช้วิธีการต่างๆรวมทั้งใช้ภาวะผู้นำ ที่จะช่วยสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างผู้นิเทศกับผู้รับการนิเทศเพื่อให้เกิดความร่วมมือและร่วมใจช่วยกันปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอนในโรงเรียนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะทำได้ฉะนั้นโดยสรุปแล้วในการนิเทศนั้นเป็นกระบวนการที่จะช่วยแนะนำปรับปรุงทั้งเรื่องของนิเทศหลักสูตรนิเทศการสอนไม่ว่าจะเป็นสอนภาคทฤษฎีหรือภาคปฏิบัติหรือระหว่างสอนแล้วก็ก่อนสอนระหว่างสอนแล้วก็หลังสอนการนิเทศนักนิเทศที่ดีนั้นจะต้องสอนแนะนำปรับปรุงแก้ไขให้ดีแล้วก็สร้างมิตรภาพให้ดีเพื่อให้เกิดความพึงพอใจท้ายสุดก็คือมีความพึงพอใจด้วยกันทุกฝ่ายผู้เรียนเองก็มีผลสัมฤทธิ์การเรียนที่ดีขึ้นนี่คือประโยชน์ของการนิเทศการศึกษานั่นเองครับ